ขนมปังมาแต่ใส่
โอ๊ย
นครสวรรค์
ซื้อมาไกลมาก ขนมปังเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่แม่โคตรอะไรที่มาแต่
อุ้ยมาถึงไงโก้กันได้
ฮะ
แม่โคตรกับแม่
จากไปกับปะโกไปหยัง
ไม่ใช่มาแต่ใส่
บ่แม่นไปเอาข้าวน่ะตันเตะ
บ่
ว้าวต่างต่างก็บาง
ใช่
ไม่ใช่มาแต่ใส่
อันนี้บลูเบอร์รี่อะไรนะ
เอาข้าวขึ้นเรา
แยมมาไกลมาก
เราคือแตกก่อนตากก่อน
ที่มาแต่ใส่
เขาจุ่มน้ำ
แมคโคร
ที่มาแต่แม่โคตรใส่
โอ้ยมือเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
แมคโครกรุงเทพ
<laughs> ทำไมเธอ
แม่โคตรกรุงเท
ทำไมเธอทาเยอะจังเลย
พ
มันหวานไหม?
ว่า
เอ้ยเอ้ยแม่โคตรนี่
หวานเหรอก็เธอก็ต้องทาบาง ๆสิ
เราถุงเสื้อผ้าฉันล่ะอยู่ในรถมีคนเอาลงบ่
เออ ทาบาง ๆ ไม่รู้อะ
เร่เชียกเร่
รถสร้างนะ
รสช่างไหน
เชียกปั๊มเมือง
มี ก็อยู่ในรถ
ก็อยู่รถนั่นแหละ
เร่ เร่
อืม อยู่ในรถ
เร่
น้องแอนนี่ สวัสดีค่ะ นี่ ๆ ๆ มากินขนมปัง <laughs> มากินกาแฟไกลมากเลยนะ มากินถึงสุรินทร์
ที่มาแต่ใส่ เอาแต่ไปโคกเร่ไปโคกไป
นะคะ
ที่มาแต่ใส่
เออ โอ๊ยเป็นใช่
ได้เก็บ
วันนี้เป็นฝรั่งเด้
ซื้อกับข้าวนะ
มาขายข้าว <laughs> มา
ขายข้าวส่งควายส่ง
มา มา
ส่งควายเรียน
มามา
เรียน
เออ
ที่มาแต่ใส่
มาขาย มาขายข้าวส่ง
แมคโคร
แล้วโคอยู่ใส่
ควายเรียน
แมคโครอยู่
ใช่ๆแยม
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ข เอ่อแยมจาก
ไม่ใช่หน้ามันบอ
อุ้ย
แยมจากฟินแลนด์
บ่แม่นยายนาด
ฟินแลนด์
ป่าอยู่ชัยนาทเด้
อืม อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเลยที่มาแต่ใส่
อยู่จะได้ฮู้ว่าป่าอยู่ชัยนาท
ไม่ใช่น้องมาแต่ใส่
มา ๆ
ป่าอยู่นครสวรรค์
เพื่อนหนู
ที่มาแต่ใส่
แยมจากฟินแลนด์ <chuckles> เธอกินยังอะ?
ที่มาแต่ใส่
นครสวรรค์
มันไม่อย่างเลย
อันนี้ขนมปังบิสกิต
อยู่สุรินทร์
อันนี้บิสกิต
ก็บอกว่าจะมาขายข้าว
กันให้เห็นในบ่เหลือ
อย่าอย่า
มาขายข้าว มาขายข้าว
ไก่
ครับ
เขาเอาข้าวขนมมาอย่างเลย
ฮะ
ไอ้ขนมอย่างเลย
ขนมปัง
ขอดูฝรั่งหน่อยว่าซั่น ขอดูฝรั่ง
นี่ไงฝรั่งผม
อืม
นี่นี่ฝรั่ง
หยอง
<laughs> ฝรั่ง นี่ก็ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งไม่มี หามาเลย เออ อยากได้เหมือนกัน
เปรี้ยว
เป็นไง?
เปรี้ยวอมหวานใช่ไหม
อร่อย
อืม ใช่ มันเป็นเนื้อ อ่า เขาเรียกอะไรอะ
ขนมปังกำลังกรอบ
อ่า
สสรุปเรายังไม่ได้ไปสุริยาคาเฟ่เลยนะ
อ้าว เหรอ?
ไปยัง สุริยากาแฟน่ะสุริยาคาเฟ่
ยัง ยัง
อยู่ที่ไหน
นี่ไงเรา
ก็ที่ริมคลองไอ้นั้นไง
น้องสามารถ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อินสวัสดีครับ
อ๋อที่พี่แชร์ไปน่ะเหรอ
โอ้ตกไป
พี่พามาขายข้าวนะ
ตกไป นี้
แล้วก็อยากอวดด้วยว่าที่บ้านมีโรงสี <laughs> ที่บ้านมีโรงสี มีนาติดทางดำ
อ๋อ
ลูกสีขาว
<chuckles> ฮะ
ลูกสีขาว
ใช่ โรงสีข้าว ที่นา ที่ ที่บ้านเป็นคนมีโรงสี แล้วก็มี
ที่
มีนาติดทางดำด้วยนะ <laughs> โอ้
ไอ้หน้าไผ่
อวดนิดหนึ่ง <chuckles> เออ สวัสดีครับคุณแอนอิน <chuckles> แหม สวัสดีดีทุก สวัสดีทุกคนนะคะ จาก Strongman นะคะ
จุ่มยาจุ่มยาจุ่มยามันเหล่ายาเรียน่
อืม ใช น้องแอนนี่ มันเหมือนแบบว่า
ไม่ว่า
อันนี้น้ำป่าเอาน้ำป่าให้กินป่า
เขาเรียกอะไรนะ เราผู้รู้เวลา เรามาเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จอะ
อะไรที่ว่าจะใส่ มะม่วงไผ่
<laughs> เรามาเมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็พร้อมที่จะขายอะ
บักม่วงกวน เอาไว้หยำกินเล่น อืม เอาไว้หยำกินเล่นได้ยิน
อืม
ก็
บ่
สาวชุดม่วง
ไม่เชื่อกัน
แต่กิน
หนาว หนาวไหมหนาวมาก
หนาวมาก
เมื่อคืนหนาวมาก มากลางคืน
นี่แม่ อันนี้ยังมาทันเปิดอยากเปิด
หนาวมากบอกเลยหนาวมาก
เอาไปยาไปไป เอาเขามาไว้สิ
<laughs>
ไปสั่งที่ไหน
นี่นอนจ้ะ
เอาอะไร
สวัสดีค่ะ คุณพิสมัยใช่ไหม สวัสดีนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
อ้าวดูแล้วกินแต่ขนมปัง
เดี๋ยวเขาไปอันนั้น
ขอบคุณค่ะ คุณวี สวัสดีค่ะ มาทานกาแฟที่สุรินทร์นะคะวันเนี้ย
อืมอืม
<chuckles>
รีบไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางไว้ดิดิอุ้ย
อืม วางไว้ วางไว้ น่ากลัว
บ่ให้เดือดน้อย
เราเอาข้าวมาขายนะ เรามาดูราคาข้าวกัน <laughs> อันนี้ถ้า ถ้ารับจากโรงสี
เอา ยามาใส่
ยังเป็นราคานี้อยู่ใช่ไหม
ยาไป
ถ้ารับจากโรงสีก็กิโลละ สามสิบสาม
ใช่
เนาะ ถ้าห หอมมะลิหอมมะลิสุรินทร์นะคะ
น่าจะ ปีนี้นะปีนี้ขึ้นมาหน่อยนึง
ไก่
อืม
ป้าไปอันนั้นจ้าจะพาไป
เจ้าบ้าน ใช่ รับสีด้วย แล้วก็ รับสี รับขายด้วยนะ <laughs>
รับ โอ อี เอ็ม
รับ
ไก่
รับโอนอย่างเดียวนะ เว้ย <chuckles>
แกอยู่นี่อยู่ช่อยอยู่
เออ สวัสดีครับคุณวีนะคะ จากน้องสามารถนะคะ
ว่าว่าเจ้าคนอย่าง
เจ้าบ้านรับสีนะคะ ส ชอบสี <chuckles> อืม แต่สีเสร็จแล้วก็เลยไป นั่งกินกาแฟกัน ก็จะเป็นโรงสีแบบโบราณนิดหนึ่งนะคะ
เปรี้ยวเหรอ
เด็กชายสามารถ สวัสดีค่ะ จากคุณวีนะคะ สามารถสวัสดีค่ะ จากน้องแอนนี่นะคะ โอ้โฮ เสียงไก่ตัวเนี้ยน่าแบบว่าเนื้อคงจะแน่นว่ะ
มีคนกินไก่เบอร์
มีสิ
เออมีคนกินไก่บ่
เออ ยายอย่าถามแบบนี้ว่ามีคนกินไก่ไหมมี
นี่นี่นี่เต็มอยู่ไก่
<chuckles> ใช่ เป็นเจ้าสัว
ป้าโอ้ยป้าได้บ่ป้า
เออแล้วพอโอ้แป้วพอมึงมาจนเราหนาว
แล้วจะใส่
อุ้ย
พูดนอนอยู่อันนี้พุ่นพูดแต่ผู้ใดเนี่ย
อ้าว
นอนอยู่ใส่
แล้วเรามาบ่ได้เราแข็งแล้วหนาว
อุ้ยแล้ว
ไม่ใส่อีก
เนี่ยอยู่หมองทางลงหน้าอีด้วนนี่
อุ้ยไปเงียบผี
มันใช่แล้วก็ออกน้ำทางว่า
ไปรับถั่ว เนี่ย เอารถไอ้นี่ไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออดีหมูก่อน
ขอบคุณนะคะ
เมื่อมาเมื่อพอ
อ๋อ พี่พิสิทธิ์ พิสิทธิ์ อินมองผิด ขอบคุณนะคะ
ไก่มา
ทานด้วยแอนนี่ว่าซั้น
เอามาจะใต้ไปเอาใต้
สวัสดีค่ะ พี่พิสิทธิ์นะคะ
ไก่มา
จากอ่า น้องสามารถนะคะพี่วี่ขอขนมปังอันหนึ่ง
เจ้าไปเอากระเป๋ายามา
ไก่มา
ได้ๆ
ไก่มาอย่าง
เพิ่นนั่งอยู่สินั่งพิงแดดอยู่
นอนนอนดิเอื้อนจด
ค่ะ
สวนอยู่ไหนนะพญาปอง
พูนทางลงไปอันนี้พุ่น
อืม
ทางลงไปแส
เราขับเบนซ์มาทุกคน
นั่นอีด้วนตะนะนี่
น่า
<chuckles>
เร็วๆบอกโกมันหูอยู่
เดี๋ยวทางโค้งนั่น
วันทั้งโค้งอ่ะเร็ว
ได้ พี่ปูก็ใส่
แอด คุณแอลเหรอ แอล หนึ่งหกแปด สวัสดีค่ะ ผู้ใดนี่พี่แอลบ่
ปูก็ตามเขา
โอ้บ่แม่น บ่แม่น
ตาเอาแล้วตาเด็ก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่นี่สุรินทร์เนาะ
เราสิมาดอกเราสิมาดอกเออเล่าผู้เราล่ะ
อืม
แล้วปังไปไหน
ที่นี่ที่สุรินทร์นะคะ
มาหาเอาหรอก
มาอันนี้อ้าปากป้อน
แบ่งยัง
<laughs> อันนี้ อันนี้มา มามา
ไม่ก็ตามโก
<chuckles>
ไม่ปูอยู่ไหน ไม่ได้ข้าวโก
<laughs> รอแบ่ง <chuckles>
ตะโคงใส่
สวัสดีครับพี่สามารถนะคะ จากคุณแอลนะคะ ใครเนาะชื่อแอล เสื้อลายลาย เสื้อลายลายมาจาก มาจากอะไรอ่ะ มาจากเมืองนอก <chuckles> นอกเมือง <laughs> นั่น นั่นจะเอาไก่ เอาสิ ก็เขาถามว่ามีคนกินไก่เป็นไหม
ได้ตั้งโกงนะ
มีได้อะไรอ่ะ
พาเราให้เอาปลามา
ไหนดู ปลาเหรอ
ป้าอย่าง
อืม ปลาข่อ โอ้ย ปลาข่อ แล้วก็มีปลาเข็งด้วย อืม เอาไหม
ก็พ่อใหญ่ผ้าแห่เอามา
ของไผ่เนี่ย อ๋อของไงของพ่อใหญ่เหรอ
เออก็
เราสั่งมา
ก็พญาภาแล้วว่าบอก
จ้าจ้า
เออ
บางอันนั้นบางไม้สิได้อยากจักสองกิโล
อืม
กูมาจะส่งแล้วนอนยิงแดดอยู่หมองนั้นทางลง
นางเมียน
อืม
เดี๋ยวมาได้สั่งสั่ง
รอแล้วหนาว
เออเดี๋ยวสั่งสั่ง
ดูดิ
มาแก้ตัวมาแก้ตัว
ก่อนสั่ง
แก้ตัวน้อง
แล้วฟังอ่ะ
เอาบอกไปเลย
ครับ
บอกว่าคอ
ก็พอเลย
ถ้าปลาคอปลาเข็งเราเอาเหมือนเราอะ
ปคอเอาไม่ใช่ไม่ใหญ่เหรอ
น้องกิน
ว่าไม่ใช่ เขาไม่ใช่ป้า
กี่โลอ่ะ
น้อง
สี่โลเลยเหรอ
สี่โลเอา
ป้า
อ่ะสี่ สี่พอดีสี่พอดี
อืม นะ
อืม อืม ยังไงก็ ได้ปลาสี่โลพอดี
พอไว้เอาแม่ไว้ไหน
มันคือไฟ
<chuckles>
เอาเสือเอา
เดี๋ยว เดี๋ยวสายๆจะพาไปดูตลาดนัดนะคะ จะพาไปเที่ยวตลาดนัด ตลาดนัดผ้าไหม สุรินทร์
แล้วฟังอ่ะ
ครับ
เอารถยังไหนล่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแอลนะคะชอบมากๆบรรยากาศแบบนี้มามาแกงมันๆคิดถึงกับข้าวเนาะ
เออป้านะป้าที่พาไปไปนะ ป้าอะไรที่พาไป
รถดังรถดังไป
ใครมาแล้ว รอค่ะ <chuckles> รอค่าข้าวใช่ใช่ <laughs> รอกินข้าวก่อน
รถดังก็ตลาด ตลาดดัง
อย่าเพิ่งไป
ผู้ใดมาส่ง
ใช้ฝามัน
ถ้าป่า
เอามา
ยี่สี่
ขวดหนึ่ง
อืม ได้ปลานะ
นี่มันเปียกนะเรานะ
เอาโลหกสิบบาท
น้องแอนนี่ดูดิ น้องแอนนี่
ได
กินกับ้มีเงินอันนี้บอกข่อยว่ามีเงิน
จะอาบครับครับครับ
น้องแอนนี่มีไอ้นี่ด้วยนะ มีน้ำน้ำน้ำที่แบบพอกินแล้วร้อนท้องอ่ะ
นั่นบัตรโคกก็ลูกได้บัตรโคกมา
ป้า
นึ่งนึ่งใส่ผักเนาะ
จ้าขอบคุณย่าเด้อ
มันตัวเล็กอ่ะ น่าจะย่าง
กูยังไม่ได้กูได้ก็มาหน่อยกูเดียวนี่นะ
หรือไม่ก็ หรือไม่ก็แกงอ่อม
ได้ก็ไม่ไป
ได้ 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 พี่อินสวัสดีจ้าน้อง
ถึงรอบหลังเดียว
อ่าน้องแพท น้องแพทคนสวย สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องมาดามแพทมากๆนะคะ
ไปอยู่หน้ากล้อง
ว่ามีทางอ่ะ
พี่อินพามากิน
เราเท่ากูยังหนองเสื่อมๆนี่บ่มี
กาแฟที่ สุรินทร์นะคะ
กูเลยว่าคนน้อยตัวเดียวนั่น
ไอ้อยู่หน้าคุกคอง ตึกหลังเดียว
อืมเนี่ยนะ
นี่เล่เป็กตัวนั้น
น้ำเป็ดก่อนเลย
มีเป๊กด้วยนะทุกคน อันนี้คือเป๊กใช่ไหม?
พี่หวายมีเงินหน่อยบ้าง
เงินน้อยเท่าไร?
สองร้อยสี่สิบบาท มีแต่เงินใหญ่ก็มีเงินน้อย
น้องแพทก็ทักทายพี่โน้ต
โอ้ย
สวัสดีจ้ะ ไม่เจอกันนานเลยใช่เนาะไม่
วันนี้เราไปพอวันนี้
เราไม่เจอกันนานเลย อ่า
เราแบบ
น้องสาวภูธรสวัสดีค่ะ
ถามว่ากูหยัง
ขอบคุณนะคะ
ว่ากูหนาวมันวะ
หนาวแข็งเนาะ
แล้วแล้วเพื่อนใดใส่ใส่เสืออย่างไป
มาหาน้องเลย <chuckles> มาหาน้องเลยพี่มา
มาหอดยัง
จ้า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 
รถ
พี่มาแบบว่ามาถึง มาถึงวันนี้ พรุ่งนี้กินข้าวเช้าก็จะกลับแล้ว
เราถือเขาไม่อยากจะถือไว้แต่จนหมดแค่ตัวเตะเขาอยู่นี่มันว่างดาบบ้าเหมือนที่
<laughs>
เหนื่อยกาย
คือแบบ น้องสาวชวนมากินข้าวนะคะ แล้วก็จะพากันกลับ
ไม่อยาก
ใส่ใส่
นี่มีแนวเป๊กด้วยนะทุกคน
เห็นชื่อตัวนี้ยัง
<laughs> มีแนวเป๊กตอนเช้า ป๊าด ๆ กะลอนใหญ่
ถ้านั่นนะ
<chuckles>
ไอ้
อยู่นั่นแหละนะอยู่นั่นก้น
<chuckles> พี่อินอยู่อำเภอท่าตูม
เอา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 เอ็มไปน้ำนี่เอ็มไปกับอีพอแล้วแล้วขึ้นไปดิ
เนี่ย
พี่อินอยู่ท่าตูม
บอกหัวเนาะไม่ใส่ฝารับมาแล้วก็เอา
รู้จักบ่ เลยรัตนะ
ชีวิต
แถว ๆ รัตนะ แถว ๆ เอ่อ เลยชุมพลบุรีมาน่ะ
มีร่างกายจ้า
เราไปไปใส่
นั่ง
ไม่ไกล
เขาไปเอา
เราไปรถ
อ่า
ไป นั่น
น้องสาวภูธรอยู่ไสเกาะนะน้องออมอยู่ไส
นี่มาแล้วมาโคกแบบนี้
แก้วัน
มีหลุด
ไอ้คนนี้
ว่าสิไปตลาดนัดแหม
บา
ท่าตูมมีตลาดนัดเดะ ตลาดนัดผ้าไหมอะ
เออ
เออ
เออ เธอ เธอจะไป เธอจะไปไหม
ไปอยากไป
ไปใส่คือแนวอื่น
ไปใช่ไหม?
แต่ว่าต้องมีคนขับรถนะ เพราะว่า ไม่ได้มีรถเกี่ยวแล้ว
อ๋อ
บโก้บโก้ป้าบโก้พาไปเลย
โอ้ เออ สวัสดีครับ
ศีขรภ
ร่ำรวยร่ำรูวยร่ำรวยหาย
มิ
สุขภาพแข็ง
โรคหาย
อยู่ศีขอ
แรง
อยู่ศีขอ
ไม่ยายน่ะ
ทุกความเจริญจ้า
โอ้อยู่เกือบไปทางสุรินทร์
ยายก็แข็งแรง
ไปทาง เออ มันออกทางสุรินทร์แม่นบ่
หาถุงมาให้น้อง
ยาย
มันออกทางสุรินทร์พู้นเดะ ศีขอ ฮะ
ใช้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 
น้องแอนนี่ <chuckles>
มาอยู่นี่มันปี
น้องแอนนี่
เฮ้
ใช้
มันเป็นสูตร
ตั้งไหน
<laughs> มัน มันเป็นสูตรลับ โอ้โฮ นี่
จ้า
โอ้ยผมมีด่านนี้
<laughs> ดู
เลยจะถาม
มาเพิ่ม
อันนั้นใหญ่กว่าอีก
<chuckles> คือแบบอะไรอะ
คนเก่งทุกด่านนะเนี่ย
ผมอยู่พรหมเทพ โอ๊ยสวัสดีค่ะคุณบิ๊ก
ทางสวัสดีค่ะ ป่วย
มือว่านเนาะอี
ข้อยอยู่ท่าตูมเด้อ
แม่
มาเลย
อีทอดไหมอีทอดเผยไปบูนหาเหล่าสุกินบะบี้ว่ามึงใต้แท้คน
<chuckles> อุ๊ย ๆ ๆเบนซ์ เบนซ์ ค เบนซ์
เขาต้มเออ
เออเบนซ์เนี่ย เบนซ์ข้อย
ใช่ใช่รถไอ้หนูไหม
ตั้งเรียกว่า
ใช่ เบนซ์ฉันเอง
เหลือไป
อย่าทำร้ายมัน
ประมาณโหดเนาะ
อืม
ใกล้ชีวิตได้หนุ่มแค่ไหน
<chuckles>
ป้ามาเป็นหนังสิ
ผมอยู่กรุงเทพ อ้าว อยู่ทิศตะวันออกเมืองว่าซั้น
ใจ อะไรวะ
อ่า ไหนพี่ข้าวแช่มาบ่ อินคือแนมบ่เห็นนี่ พี่ข้าวแช่ สวัสดีนะคะ
เจ้าไม่ก็ทำยาเด้อพอเจ้า
<chuckles> อิส อิส คุณเกียรติศักดิ์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ที่แวะมา อันนี้มีดอง
มาบ่ได้เป็นหยัง
อันนี้ยาอะไรบ้างเนี่ย
เร็ว ยาดียาดียาแข็งแรง
ยาแข็งแรง
เออยาแข็งแรงยาสมุนไพร
ยา อายาสมุนไพรนะคะ
กินแล้ว
มันเป็นสมุนไพรเนาะทุกคน
จ้า
กินแล้วก็จะแข็ง What is your
อื มอืมอืม
อ่า
ตัวตัวนั้นเนาะไปกับพี่พี่น้อง
อ่า จะบอกว่าไง My name is
จะเป็นคำคูณจะเป็นทางมือสูสู
อินทนิล Channel <laughs> เออ บ้านพรหมเทพ พรหมเทพก็บ่ไกลเดะเนาะ
บ่
เออพรหมเทพก็อยู่
ใจก็นั่นก็อยู่
อยู่ เจ็ด กิโลจาก
จะไหนขึ้น
จากบ้านข้อยเดะ
มันจะอึดสิอยาก
กินกาแฟนะคะทุกคน กาแฟตอนเช้า
ขายเมื่อปี
แล้วก็รอปลาเข็งกับปลาข่อ จะย่างหรือจะอะไรอะ แกงต้มอะ
ขายเหล้าก็ขายยาน้ำบ่เนาะขายขายห้ามก็ขายกระสอบน้ำ
ต้ม รู้จัก ๆ ว่าซั้น <chuckles>
รู้จักบ้านตาพาไหม
เออ สวัสดีครับคุณ Pat นะคะ จากน้องสามารถนะคะ อือฮึ
ระวังระวังกางเกงมันเปื้อนน่ะเห็นไหมน่ะ
ห่างเมืองสามสิบกิโลเมตรจากศีขรภูมิบ่
อืมจำไม่เป็นหรอก
หรือว่าจากตัวสุรินทร์
สารผามันเด็กสายเอ้ยสายเอ้ย
พี่เอาประแจอ๋อ
นั่นเด้นั่นบอลอีแม่นั่นเด้นั่นคะ
โกดาราสารผามัน
เดี๋ยวนะประแจ
ต้น อันนี้มา
เพิ่มผู้ดูแล โอเค ๆ ใครเอา
ทอนมา
ประแจบอกเด้อ
ผู้ใดละไกผู้ใดมีเงินนะทอดนะแม่
ทอนมาหาสิบบาทใครมีเงินนะมูนี่
อาไงขอ อืม ข้อยเอาแบงค์ร้อยแม่นบ่
บ้า
<laughs>
เออจะจะจะต้องแบ่งให้เขาเท่านี้ฮะ
อ้าว ๆ
ลูก
อ้าว
ฉันลูกฉันลูกฉัน
เธอเร็วมากเลย <laughs> ฉันอุตส่าห์ฉันจะเอาแบงค์ร้อย
ลูกฉันลูกฉัน
ไอ้ไก่สามหน่วย
ไอ้
โอ
ก็
ใครสาม้หน่วย
ได้ไข่ด้วยอะ
ขอให้ความสุขความเจริญได้ทุกอย่างบ่อึดบ่อยาก
อยากอยากจะเอาเงินถาไปให้ไหม
เออ ใช่สำหรับถุงฉันนี่แหละหนูเอาถุงฉั
เอาไว้
<chuckles>
นมาตัวดู
ตรงหยัง
ขอบคุณนะคะ
ถุงใส่
ขอบคุณทั้งสิบเก้าท่านนะคะ
นี่ว่านะคะ ร่ำรวยร่ำเอาถุงฉันมาลูกหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวชวนน้องก่อนว่าน้องจะพาไปไหม ศีขรภูมิเด้อ น้อง น้องอ้อมเด้อ สามารถเธอเรียกให้ถูกนะ ว่าซั้น <chuckles> เออเจ้าบ้านยิ่งแต่
เอาละใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูกตั้งตัวคำสองคำสองคูณ
กูได้สีเหลืองนะ
อ่า
เออเรียกว่าแบบแบบยายที่
น้องหมิว สวัสดีค่ะ
บิ๊กอะไรอะไรบิ๊กเอ้ย
ขอบคุณนะคะ
อืมอะไรเนาะ
เลย
จากเมือง จากเมือง
มันไปทั้งสี่เป็นบอก
เดี๋ยวนะ
สาธุเอาเอาเออเอา
อ๋อ อ๋อ
รวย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 เมื่อหนีเมื่อสินเมื่อหนี
สาธุสาธุสาธุ
โอ้ สุขภาพแข็งแรงสาธุ
สา ธุ <laughs> คุณยายให้พรเนาะทุกคน
จ้า
คือแบบรวย
เออ
ๆ ขอให้รวย ๆ ใครเข้ามาก็ขอให้รวย ๆสาธุ
โอ้ ยจะดูผู้ใดที่เฮสูพอสูเออ
<laughs> แล้วคิดว่าลูกใคร หนูเป็นลูกเจ้า
ลูกใครพ่อจะใคร
เออหลานเจ้าของไอ้โรงสีเด้เนี่ย มีนาอยู่ติดทางรถทางดำแหม
จ้า
หนูมีนาอยู่ติดทางดำแหม
รวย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 
<laughs>
เอ้ยมีคนมาเจ้า
อีกแล้ว
อีกแล้ว สิซื้ออีกแล้ว นาน่ะพอแล้ว
อ๋อมันคือภูเขามันก็ข่อยตัวเนี่ย
แล้วเด็กเป็นนางงามนางงามมดชุ่มสินี่
ใช่
ซุ่มงาม
บ้านนางงาม <laughs> ซุ้มงาม
โมเมนต์เขาเอิ้นซุ่มงาม เธอฉันดูรูปเมื่อคืนหน่อยฉันยังไม่ได้ดูเลยเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้เปิดไอ้
อือ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมเนาะ วันนี้ก็กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบหก ว่าจะล ขึ้นแค่ สิบ นาทีเนาะ
อีหยังก็อัน
คุณหมิวสวัสดีจ้ะจาก
ดี
อ่า
เห็นไหมถ้าลายใส่จัง
น้องสาวภูธรนะคะ เดี๋ยวนี้มันเป็น handle หมดเนาะ ก็มันไม่มี มันไม่ขึ้นชื่อเนาะ
เอาทางการอยากป้ากินด้วย
มันก็จะขึ้น handle หมดเลย
เฮ็ดน้ำพริกอยากข้างกินเลย เอาหน่อยใจบ่หน่อย
เขาก็ขาดขาด
มากินข้าวใหม่ใช่
สามโล
ก็ ก็กะว่าจะ น้องเขาพาขับรถมา มากินข้าวใหม่ แล้วก็จะพากลับพรุ่งนี้
กินกาแฟ
<laughs> มากินกาแฟ แล้วก็มากินข้าวใหม่แหมน้องอ้อม คือแบบว่า <chuckles>
ทำยังไงเหรอ
บ้านน้องอ้อมมี มีข้าวเหนียวบ่ บ้าน บ้านพี่อินบ่มีข้าวเหนียวเดะ
เขามาเลย
อุ้ยอุ้ยไหนไหน
เฮ้ย
ป้าคือ
เขาเนี่ยหนูไปก่อน
ป้าคือเสือมาให้ไล่ไหมใส่ใส่
เธอย่างปลาสิ
เออย่างปลาย่างปลา
มา
ครับ สวัสดีครับ ย่างปลา
แล้วหนูจะขึ้นบอกป้าไปเหลือกับป้า
เอ๊ะมาก็ซื้อ ดังเต้ามา
ลุก
ว้า
ลุกป้าเหลือกับป้าลุก
ดังเต้ามาให้
โอ้ยจิตได้
อย่านอนอย่านอนลุกมันเลอะ
ไม่ ได้
มันเลอะมันเลอะ
ไปซื้อดังเต้ามามันเนี่ย
อุ๊ย อีอ้วน อ้วน
เอาใส่ตัวนั้นนะ
ไปเอาเดี๋ยวจะไปเอาเธอก็ซื้อทำไมเนาะก็ปลาก็ไปซื้อนวลจันทร์อยู่มันสิมากัดดาบป่า
เนี่ยนะ
บ่บ่บ่ต้องไปซื้อ
ทำไมจะไปซื้อได้เก้า
ขอบคุณนะคะ น้องสุสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ด่างเต้า
พามา อ่า
ด่างต้นนั้นนะหนูที่หนึ่งเป็น
อะไรนะพามาสุรินทร์นะคะ พามาสุรินทร์มากินข้าวใหม่แป๊บหนึ่ง
ว่าชียางเต่า
แล้วก็จะ แล้วก็จะพากลับเดี๋ยวสายๆจะพาไปเที่ยวอะไรนะ
มันมีอยู่อันเด้นะจะไปซื้อหยัง
จะพาไปดูตลาดนัด
พอมาใส่
ตลาดนัด
เอาสตั้งน้ำแม่น่ะ
ผ้าไหมสุรินทร์
ชีย่าง
ก็แม่ให้เขาเมื่อกี้ลอยหนึ่ง
สายๆ ตะกี้อยู่บ้านพี่เกด อ๋อ <chuckles>
ได้มากกว่าคน
มา เอาไปกับพี่ละเตี๋ย
เกดบอกว่าพี่อินกลับสุรินทร์แล้ว ใช่ใช่ <chuckles>
ป้าไปรอ
เดี๋ยวกลับ
ผู้ไผ่
วัน วันอาทิตย์ วันพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว กินข้าวเสร็จก็กลับ หมูนี่ได้อยู่ นี่เขาเอากี่บาทเนี่ย
สองร้อย
ถอดกูว่ะ
สองร้อยยี่สิบ
มันจะใส่
วางมาใส่
สี่กิโลก็เท่ากับ
หกห้าสิบหกสิบบาท
หกสิบบาทฮะ อันนี้สี่กิโลนะทุกคน
เสือแค่เนี้ยเอาไปใส่ไป
สอง
อ๋อนี่
อาป๋าสวัสดีค่ะ
ขนาดมันพอหนา
อันนี้ป๋าเรานะทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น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 
จักบาทละย่ายนี่มันนั่น
<laughs> อันนี้ป๋าป๋า
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบอันเนี้ยตัวนี้มันหนักซื้อมาให้ดูใช่ไหมเออ
วีระย่างเลย
หนาว
เร็ว
โอ้เขาไม่ขี่มา
ย่างค่ะ
เกณฑ์ <chuckles> ขอบคุณนะคะ
จะลง
ย่างสิย่าง
เอาช้างมาฝาก <chuckles> เอาช้างมาฝากด้วยนะครับ มีแต่อะไรเนี่ย
พออุตส่าห์
มีแต่ มีแต่หมี
เธออยากกินไม่ใช่หรอ
เออถามหาอยู่
นี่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 เขาอุตส่าห์ไปหามาให้นะ
เอ้า นี่ครับท่านดีครับ
กาแฟเฮ้ยกาแฟอร่อยกาแฟพี่นวลอร่อย
อืมใช่ต้ม กาแฟอร่อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยี่ยี่ห้ออะไร
ครับ ฮะ
มามามา
กาแฟไม่มียี่ห้อ หายี่ห้อไม่ได้ เพราะว่าไปเจอคนใต้เขาบอกว่าเขา เบลนด์ เอง
ปล่อย
ก็เลยซื้อกับเขา
พวกไอ้กาแฟแบบ
ก็มาต้นเขาต้องดอก
ไอ้ก็กาแฟขี่มดนะ
อ๋อ กาแฟขี้ชะมดน่ะเหรอ อืม กินอันนี้ก็พอเนี่ยพอดีไปเจอคน
แต่ว่าของ อะไร พวกต่างประเทศ
พ่อ ก็เจ้าสิหนาวนี่เจ้าต้องใส่ถุงเท้าเดี๋ยวไปซื้อถุงเท้ามาให้
อืม ไปเจอคน ชุมพรมาขายพอดีก็เลยซื้อกับเขา
อีหลีนี่ มันต้องใส่
มาตามใส่
สาวภูธร
ถุงเท้า
ถุงเท้า
สวัสดีครับนะคะ น้องที
ไปเห็นไหมเขาที่หนาวนี่
สวัสดีครับ
นี่แล้วก็จกถุงมันนี่แล้วมันสิอุ่น
สวัสดีครับน้องทีขอบคุณมาก ๆ นะคะ
จกไป
อย่าบอก
แพตากแดดว่าซั่น
โอ้โหเลยสดจริง
เขากำลังกำลังไลฟ์สดอยู่
แม่น เขากำลังไลฟ์สดเด้
เออเออเนี่ยเห็นไหม
อืม ไหนเห็นไหมป๋าหล่อเลย
คนหนาว
อู้ นี่ ต้องอย่างงี้
คนหนาว
นี่ไงเท่าแก่
ใช่
ใช่
เออ เนี่ยเถ้าแก่โรงสีมีนาติด
พอดีเลยได้
พอดี
คางดำ
เอาอันนั้น
<chuckles>
เอา
เฮ้ย เธอ เราจะไปตลาดนัดผ้าไหมกัน
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ใช่ วันที่ ยี่สิบเก้าตลาดนัด
เราไม่มีรถเราต้องการพลขับ
ใช่ คุณต้องเป็นคนขับรถ
เพิ่มต่อครับ
เออต้องเพิ่มราคา
เออ
เพิ่มราคา
อ่า
ค่าตัวแพงนะเนี่ยทุกวันเนี้ย
ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นน่ะ เนี่ยเป็นแกลลอน <chuckles> เป็นแกลลอน ไอ้เรื่อง เรื่องนั้นไม่มีปัญหา
แม่เพิ่นหุงเขาวยังเขาสิได้หุง
จ้างเวรเขาก็พันหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาหุงเขาวให้ยัง
อื้อฮือ
อะไร
น้องสาวภูธรก็ทักทายน้องทีมานะคะ
เปล่า
พี่แอนนี่สวัสดีครับนะคะ
ขนาดจ้างเวรยังพันหนึ่งเลยนี่ก็ค่าตัวมันต้องแพงอยู่
จากน้องที สวัสดีทั้ง ยี่สิบห้าท่านนะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
แต่ที่มีคนเดียวเหรอวะ
บ่ให้ไม่จนไม่จนมันจะเอาไป
สวัสดีค่ะ
ไม่จนมันจะเอาไป
มา ไปไสมา
เออไปใส่มาแต่
ไปเกลือหมู
ไปไสมาคะ
เด็ก แต่แต่เด็กเด็ก
ไปเกลือหมู
ไปเกื้อหมู หมูจักโต
ที่คือตาของมัน
นึกว่านึกว่าแบบที่ดื้อ
หมูกระตู้
หมูจักโต
ต้องพูดดังๆเนาะบ่ได้ยิน
ที่สุรินทร์หนาว ที่สุรินทร์หนาวมากไหมอะ confirm confirm <laughs> หนาว
มาก็หน่วยของ
หนาว ดูดูดู หนาวไม่หนาวดูป๋าใส่ ป๋าต้องใส่แบบนี้
น้ำมาเลย
โอ้เย็น
ป้ามัน
เฮ้ยทำไมไปลง
น้องไข่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณหมิวนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย เอฟ ซี หนูเพื่อนหนู ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
แดง
ขอบคุณมาก
ไป
ๆ เลย
คือแบบดีเลิศจริงเหรอไอ้นั่นไม่ใส่ตัวมันอุ่นของมัน
ว่าจะลงแล้วนะเนี่ย ขอบคุณทั้ง ยี่สิบ กว่าท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ
เธอนี่ครับ
เดี๋ยว
แล้วเธอจะไม่ใส่เหรอ เอาไว้ให้แกใส่ใช่ไหม
ไหนร้านกาแฟเขาอยู่ตรงไหน
กาแฟอะไร
ข้างหลังเหรอ
มามาบอกเลยมาตรงมือ
มาคนเดียว มีคนเดียว มาคนเดียว <laughs>
หน่อยมาบ่
ไม่มา เอ้า
สุริยาคาเฟ่อยู่สมุทรปราการ
อ๋อ
Here
อ๋อ นึกว่าที่นี่ อ๋อ โอเค โอเค yes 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 yes
not here
โอเค โอเค
Here is just a homestay, not cafe.
อ๋อ
สุริยาฟาร์มสุริยาฟาร์ม Yes.
อยุธยาฟาร์ม โฮมสเตย์ เออ not cafe
Homestay, not cafe.
นะคะ
โอเค yeah I see
The same name,
อ่าฮะ
but not
นี่อย่าง
not the same.
ลอยหนึ่งเลย
อืม โอเค
ร้อยหนึ่ง
บ๊ายบายนะคะทุกคน แค่นี้นะคะ ขอบคุณมาก ๆ คนใส่เสื้อกันหนาวสีม่วง คุ้นมากค่ะ ฮะ
คุณน่ะนะไกลน่ะ
คุ้นคุ้น คุ้น
อ๋อเขาเคยขึ้นเยอะไงเขาขึ้นฟีดบ่อยนะ
พอมาสอบขันคนอ่านว่าถ้าตื่นอยู่ไม่ปุ๊บแล้วเขาอ่ะ
คนนี้ใช่ไหม เขาบอกคนใส่เสื้อกันหนาวสีม่วงคุ้นมาก <laughs>
ปลาปลา
ปีหนึ่งอ่ะ
ใครวะ
ปลาอยู่
รู้จักกันอยู่ใช่ไหม
<laughs>
ลูกพ่อใหญ่พาสมัยอยู่มหกทับหนึ่งอ่ะ
อ่า น้อง น้องสุเขาอยู่ที่พิษโลก
ทำไมเธออยู่หกทับหนึ่งอ่ะ
ทำ
ฉันอยู่หกทับสามฉันห้องคิงนะ
แต่ก็ห้องคิงกัน
ทำไมคิงเธออยู่หนึ่ง คิงชั้นสาม
ไม่
ทำไมฉันไม่มีทับ ทำไมฉันไม่มีทับเลยอะ <chuckles> พอดีน้องสุเขาอยู่ที่พิษโลก แล้วเขาทำ
โอ้ไหวก็อยู่พิษณุโลก
อ่า อ้าวเหรอ
อ๋อสังคสวรรค์ลืม
เออ นครเธออยู่นครสวรรค์ เธอจะไปพิษโลกทำไมเนี่ย
ใกล้ๆกัน
อันเนี้ย อันนี้เขาจะทำสวนโกโก้
อ๋อ
อา เขาจะทำสวนโกโก้ แล้วเขาทำช็อกโกแลตเองด้วยนะ แล้วก็อร่อยมาก
ขอทำสวนอะโวคาโดได้ไหม เพราะอะโวคาโดอร่อยมาก
ก็โกโก้ก็อร่อย ใคร
โกโก้ไม่เคยกิน
โกโก้ โกโก้ แล้วเขาเอามาทำช็อกโกแลตเองอะเออ
อ๋อ
อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว
โอเค เดี๋ยวเรา
อืม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาไป
โอเค
อืม ไปชิมช็อกโกแลตเขาถึงสวนเลย แล้วก็ไปดูวิธีทำโกโก้เขา
อืมอืม
เออ น้องสุ นี่นะ เตรียมต้อนรับด้วยนะ ได้เล่นเฟซบุ๊กไหมคะ
เอาเล่นค่ะ
เล่น เล่น เขาอยู่ เขาชื่ออะไรวะ ภัทธิลา อินทนิล ภัทธิลา อินทนิลค่ะ
น้องน้องน้อง
อืม น้องไหน <chuckles> น้องไหน ใครเป็นน้อง
เฮ้ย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 มีคนเขานั่นเว้ย
เออ <chuckles> เฮ้ย เฮ้ยมีคนเขารู้จัก
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย
เฮ้ย
<chuckles>
จะให้รู้จักคนข้างเคียงข้างข้างเขาไหม
เออ เขาเป็นนักวิจัย เออ เคยได้ จ วิจัยช็อกโกแลตไหม <laughs>
หมอ หมอหุงเขาวว่าจะเอามาหุงผัดหายข้างใน
<chuckles> เหมือนเป็นเพื่อนในบ้านฟ้า
จ้า
อ๋อ เหรอคะ
หมอหุงเขา
น้องภัทธิลาภัทธิ
ไม่
ไก่
ลาอินทนิล
เพื่อนในบ้านฟ้า
บอ
ไก่ที่
หุง
บ้านฟ้าคือ
เราจัง
เกลือติดกระติด
เฟซบุ๊กไง
อ๋อ
เรือจัง
อืม
เดี๋ยวซื้อให้ไหมเดี๋ยวซื้อให้
โอ้เป็น
ไก่ที่เรือจัง
ไหม
อืม
ครับ เดี๋ยวซื้อให้
ของของน้องสุนี่ชื่ออะไรคะ
พริกสดในในตู้เย็นเต็มอยู่
เฟซชื่ออะไร ของน้องเขาภัทธิลาอินทนิลเนาะ
เออว่ะมีคนทำกับข้าวแล้วนี่หว่า ไก่ มีคนทำกับข้าวแล้วไม่อดตายแล้ววันเนี้ย
อาไหน
นู่น
เออครอบครัว
เสื้อเขียวพ่อครัวเข้ามา
เออใช่ พ่อครัวมา
พ่อครัวมาไปดูไปดูมีมีปลาขอด้วย
ครอบครัวเข้ามาเขาทำ
กะโกจะ
ปลาข่อเธอจะทำอะไรอะ
นั่น
อ่าตัวนี้เหรอ
เออ
ปลาขอจะย่าง
ปลาข่อจะย่าง ย่างเกลือนะ เฮ้ย เธอย่างปลาเข็งให้ฉันสัก สองตัว
ฮะ ปลาเข็งเหรอ
เออ <chuckles>
โอ้โห
ปลาเข็ง อยากกินปลาเข็งอะ
ไม่ใช่มันตัวเล็ก เข็งตัวเล็ก
อืมอืม
อืมถ้าเรียกภาษาไทยก็ปลาหมอ
อืม ปลาหมอ เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ได้เอาไอ้นี่มาเนาะ มันจะอาจจะสั่นนิดหนึ่ง ไม่ได้เอาที่ อะไรนะ ไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมา นี่เขาเป็นคนดังนะคะคนเนี้ย
คนดัง มันเป็นคนดังดังไป
<laughs> คน
นี่คือคนดัง
คนเนี้ย คนนี้เขาจะเป็นคนดังนะคะ คือจะดังไฟเออคนดังเนี่ย
อุ้ยคนดังของแถบเลยเนี่ย
อันนี้คือคนดังนะคะ คนดัง <chuckles> ขอบคุณทุก ๆ ท่านนะคะที่มาดูคนดังเนาะ
เออ จริงๆก็ดีนะเนี่ย คนดัง
อืม คนดังคน
อุ้ยแต่ว่ามันจะอบอวลไปด้วยเสื้อเสื้อ
เมามันจะ ใช่ พอเราไปดูตลาดนัด เราก็ เรากะว่าจะอาบน้ำพรุ่งนี้ทีเดียวไง
ใช่ถูกต้อง
<laughs> เพราะไม่ได้เอาอะไรมาเลย <chuckles> อืม
ลงไฟฟ้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้ง ยี่สิบหก ท่านนะคะ ขอบคุณจาก
ได้
อ่า สุรินทร์นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่แวะมาเป็นกำลังใจให้เนาะ เออ ทำไมคอมเมนต์ไม่ไป หรือว่ามันมีแค่นี้ ไม่รู้ว่าใครเข้ามาบ้าง เผื่อ
เอาไปเด็ด
คุณวัชรพงษ์ คุณวัชรพงษ์ สวัสดีค่ะ อ่า มา คุณตาทำอะไรอะ?
อืมเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาไว้กินกับข้าวกินก่อนกินมื้อละสิบ
อืม ทำไมจะต้องกินกับข้าว
มาไว้โรยข้าวมันเป็นธัญพืชไง เนี่ยในเวลานั้นเราก็โรยกับข้าวเวลาเราคนแก่คน
อ๋อ
มันกินหน่อย
อะไรก็กินเนาะมันจะมี
อืม
เม็ดมะม่วงแล้วก็พัติชิอะไรนะ
อืม โอ๊ย
พิทาชิโออะไรสักอย่างอ่ะ
เธอเชื่อไหม พอตาไปเป๊กนะ
เออว่ะ
<laughs>
มันจะเป็นกับแก้ม
ใช่ มันจากที่เธอบอกว่า มันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมันโรยข้าวได้วันละ
<laughs> สุขภาพ
เก้า เม็ด สิบ เม็ดนะ พอเขาได้เป๊กนะ มันจะจาก เอ๊ย
จากจาก
I'm sorry
จาก จากสี่เมตรห้าเมตรไม่ไม่ต่ำหนึ่ง
อุ้ย
เออ เธออย่าเพิ่งไป Just a moment please เออ ๆ Just a moment
ไปไปไอ้หมู
Come on Come on sit down เออ
มันหน้าไผ่
บักนาวในเฮือนนั่นว่า
เขาไปที่ไหน
นะมุกเขาเขาเอิ่นเจ้าเขาจำว่ามือนั้นเขาอันนั้น
นาน ๆญาติจะมาเจอกัน
ว่ามือนางเขาเฮ็ด เอ ไอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
เขาเฮ็ดเอไอบัดนี้ก็เขาก็ว่า
ๆคุณวัชรพงษ์ผมเข้ามาเอง ว่าซั่น <laughs> ชื่ออะไร
หน้าเขามันก็คือหน้าหมก
ชื่ออินทนิลค่ะ ชื่ออินทนิลนะคะ พา เราพามาดูคนดังดังไฟ
เฮ็ดรูปนะตั้งรูปนะ
<chuckles> อยู่สุรินทร์นะคะ อยู่สุรินทร์
เพื่อนอะมุกเขาก็อู้ยนายเนาะ
อืม คนดังไฟ ใช่ คนดังไฟ
บอกเอามาจะ
แต่เพิ่นจะมาจะใส่
เอาบักนาวมาให้
เอามะนาวมาให้
บางงานจะใส่ก็ได้บางงาน
ดิฉัน เขามีมะนาว
ไม่ไม่เอามาหลายอยู่
เขาสวนนะ
อืม
นายเนาะ
เอามาหลายอยู่
อ๋อ
ก็เนี่ยมาแบ่งกันนี่แหละ เพราะว่ารถมันเอาไปได้แค่นั้นแหละ
ก็ไม่รู้
รถมัน
ว่าจะเก็บปากกระดานมานำที่
อ้าวเหรอ มีหมากกะดันนำเหรอเออ
เพิ่นนั่งอยู่ที่ว่ากระดาน
หมากกะดันมา
บ่มีบ่
ตำน้ำพริก
นี่
โอ้ต้มต้ม
อืม
อยู่ข้างเงื่อนเขาน่ะแม่
จากบ้าน
ขอบคุณนะคะชื่ออะไร
ต้มขางเงื่อน
ชื่ออินทนิลนะคะชื่ออินนะคะ
เลยซอมา
เอามาต้มจากบ้าน
ขอบคุณคุณวัชรพงษ์ที่แวะเข้ามานะคะขอบคุณทั้งยี่สิบสี่
เลยซอมาสี่หาห่อเดี๋ยวเขาเขามาเดี๋ยวเขาเอา
ท่านนะคะ
ซอมาให้เขาจะทานตัว
อืม
ด่าง
ดังเฮ็ดหยัง
ด่างลงตอน
อ้าว
เจ้าเฮ็ดตอนนั้นสิ
ตอนว่าอยู่อันนี้น้องโดน
ตอนละตอนละมันได้หยังตอน
อันนี้คือ
จักมาได้กันมัน
เนี่ยป้าว่าก็ลงตอน
ได้ปลาไงถ้าลงต้น
ไม่ปลาแล้วใครเอาปลาไปไหน
ไม่อย่างรู้อย่าง
เฮ้ย
หายโจ
ตัวนี้
ผมมากิน
ยหรอ
นะที่
ก่อนเนาะ
นายเนาะ
อืม
ตัวนี้ที่ที่เป็นซื้อได้สองพันนี่
อืม
ไม่
เอ๊ะ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นดีจ้ะว่าได้ซื้อมาความข้าวที่แล้วจำได้บ่อีแม่เผาถิ่ม
เออจำได้จำได้
เอ๊ย ไก่เธออย่าพูดเยอะ ไปเทมาให้เป๊ก
อ่าให้ซิมจะเอาไป
เออ เธออย่าพูดเยอะไปเทมาเป๊กก่อนเร็ว
นี่เด้อจะเอาไปหลอมไก่
ๆ เดี๋ยวถั่วพอดีเลย พูดเยอะไม่ได้ เทมาเป๊ก
มันไปหนองย่ามันไปไรบ่
หนาว
บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณน้องสุนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ
ต้องลงไปจะไปเอาใหม่ไป
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
ที่มาได้เดี๋ยวบ้าน
เออบ๊ายบายก่อน โอ๊ย
รถพ่วง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ท่านชายวีระเทพ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย <chuckles> ขอบคุณ ไม่รู้ว่าเป็นใคร วีระเทพ แต่
ใจว่ามันมา
คือแบบว่า อ่า มีความรู้สึกว่าเหมือนท่านชาย ชื่อเหมือนท่านชาย ท่านชายวีระเทพ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชม ไว้เจอกันใหม่นะคะ
นอกจากตลาดนัดแล้วก็เดี๋ยวจะไปปลูกต้นยูคาลิปตัสนะคะ มีที่อีกยี่สิบไร่จะไปปลูก
มืออื่น มืออื่น
เขาบอกว่าวันนี้
บ้าวันนี้อะไรวันนี้ต้องเอาข้าวขึ้นยุ้งตอนบ่าย
วันนี้ไปตลาดนัด อ้าวเหรอเออ
ไว้มื้อนี้บ่ได้ดอก
อืม ๆโอเคตกลงกัน
ให้เราเฮ็ดเองนั่นไปแง่นั่นนั่น
ตกลงกัน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย
ยังแม่ง
เขาตกลงกัน ขอบคุณมาก ๆ เลย บ๊ายบายค่ะ
อ่า
<laughs>
อีมึงรถปูนกัน